าว
กูหมันไส้
มึงก็ขยันยิงจังเลย
ทุกคนพร้อมไหมพร้อมไหม
พร้อมค่ะพร้อม
กูยิงแล้วนะ
ว้าว
ไอ้ยะ
ไหนวะ
กูยิงไปแล้ว
สุขย อีกนานไหมกว่ามันจะลงมา
ทุกคน อีกสักพักอะสักประมาณสองนาที
น่าจะสักพักอะ
แต่มันจะลงตรงนี้เลยใช่ปะ
ใช่จ้า
เออ
กูรออยู่ในบ้านละ
กูนอนรอเลยกูนอนรอตรงนี้เลย
มึงมึงนอนรออะไรไอ้
นอนรอไอ้นี่ไง
กูนอนด้วยกูนอนด้วย
มันมีแบบนี้นะเว้ยกูเคยดูอ่ะกล่อง airdrop
ถ้ามีคนโยนระเบิดมาทีก็คือตายหมู่
แตง
อะไร
แตงมึงดูคนอื่นเขาลงมานอนรอ airdrop แล้วมึง
แตงมานี่
โอ้ยพวกมึงอ่ะใจจด
ทำไมไม่มา
มึงระวัง
ใจจ่อเกินอีพวกบ้ามึงก็กูจะไม่ยอมตาย
หัวนะ
เอามึงมาดู
เกิดกับพวกมึงเด็ดขาด ใครยิงกูเนี่ย
ถอยไปมึงเตรียมเลยนะไอ้ปุนมันมันรีบมันงกคอยดูเหอะพอ airdrop มา
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากถ้าเกิดถ้าเกิดมึงลงไปแล้วไม่เจอถ้าสักอย่างใน airdrop นะจะขำให้
มึงระวัง airdrop ร่วงทับหัวนะ
กูจะอยู่อย่างปลอดภัยตรงนี้
มึงนอนมึงนอน ไม่นอนแล้วเหรอ
เฮ้ยกูตื่นเต้นกูตื่นเต้นกูตื่นเต้น เฮ้ยมันลงบนหลังคาแน่เลยวะ
มึงทำไมลงช้า
มีใครขว้างระเบิดปะ
เฮ้ยใครปาระเบิด มึงใคร ใครปาระเบิด ควันอ่ะ
red zone red zone red zone
กูแกล้ง
ไอ้ปุนเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดน มันลงบนหลังคาว่ะ ชิบหายแล้ว
หรอลงบนหลังคาหรอ
เฮ้ย
เฮียแล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
กูถามจริง ไหนมันลงแล้วเหรอมันยังไม่ลงเลย
I need consumables.
มัน
มึงมันลงบนหลังคา
เฮ้ยเดี๋ยว
ยังยังไม่ลง
มึงควันขึ้นยังนี่ไงมันอยู่บนหลังคาเนี่ย
ควันเหลือง
ไหนวะ
ตัวสกาเหรอ
เออว่ะ
กูเคยดูวิธีมาเขาต้องปาระเบิด
เพื่อให้มันร่วงลงมาเหรอ
อืม
สันดานใคร
อ้าวชิบ
อุ้ย
โอน
หายมันไม่ร่วงว่ะ
ระเบิดของจริงมาแล้วมึงไม่ต้องปา
มึง
ต่อหน้าต่อตากูเลย
เลสโซน
ว้าย
หนักกว่าเลสโซนคือกูขึ้นไปไม่ได้ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเกือบได้แล้วกูเกือบได้แล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
อยู่ไหนวะ
มึงอยู่ไหนกันวะ
อยู่ไหนกัน
อุ้ย
เอ้า
เฮ้ยเอาเอาไอ้เต้
สมน้ำหน้าเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
กูด้วยกูด้วยกูด้วย
อีพวกโลภ
ลงมาช่วยกูเดี๋ยว
ไอ้
มาช่วยกูคนหนึ่ง
นี้เลย
ปูนปูน
มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
มินมินมาช่วยหน่อย
เออเออ
กูอยู่ในบ้านมาช่วยกูเดี๋ยวนี้
ไหนย่าอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่บนบ้านชั้นสองกูอยู่บนบ้านชั้นสอง
เลยดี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 กูฆ่าหลัง เพื่อนรัก
กูก็อยู่ในบ้านนะทำไมกูไอ้นี่วะ
เออ เอามึงช่วยชีวิตกูสิชุบกู
มึงชิบหายใคร
มึงมีคนโยน
สิ
มีคนปาระเบิด
ระเบิด
มีคนปาระเบิด
ใช่
เบอร์สามชุบชุบกูก่อน
โยนระเบิดเอา airdrop แน่เลย
เอ้ามึงทำไมกูทำท่าตะกี้วะ
ไอ้
เหมือนกูดูดู The Conjuring
กูก็งงเลยว่า กูอยู่ในบ้านแล้วกูโดน airdrop เอ้ยโดนระเบิดได้ไง
มึงมีคน มีคน มันปาระเบิดมาอีกแล้ว มิ้นออกมิ้นออก
ว้าว
มิ้นออก
นั่น
มันอยู่ไหนวะ
อีเวนใครวะ
ขอบคุณ
เสียงตีน เสียงตีนมันอยู่นี่ เสียงตีนมันอยู่สองตัวสองตัว มันจะมาแย่ง airdrop กูเหรอ อุ้ย
บอก อุ้ยไอ้ป๊อปปี้ด็อกป๊อปปี้ด็อกกูใครยิงใครยิง
มันอยู่ตรงไหน
เอ้า กูก็โดน มึงทั้งตี้เลย มึง
โอ้ my god
กูบอกแล้วใช่ไหม e airdrop เนี่ยคือสิ่งอันตราย มึงเชื่อกูหรือยังมึงอย่าเลิกอยากได้ airdrop มาสักทีเถอะ
อัศมา
อุ้ยไอ้ปุนยังอยู่อ่ะ ไอ้ปุนกับอัศมายังอยู่
กูไม่โลภไงอีเหี้ย
เออ กูจะดูอีกคนไม่โลภ
เออ
นั่นนั่นเป็นไงล่ะ นั่
มึงกูไม่อยู่
น ตายเพราะ airdrop แท้
มึงไม่ต้องเอา airdrop
มึง คราวนี้ไม่ใช่กูแล้วนะ
มันมาได้ยังไง
ๆมึงแล้วมัน
อ่ะ มันมา
แหมมึง
มึงดูปืนมัน
เงียบๆเลย
มึงดูมันมีนกมาด้วย
แหมทั้งระเบิดทั้ง airdrop มาได้ยังไง
มึงเข้าใจหรือยัง